สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube ทีมงานลูกตุ้งกาแฟดำ Channel วันนี้จะพามาดูสองทีของแต่ละค่ายนะครับ
วิ่งก่อน
ใช่ไหมแรง
คันแรกจะเป็น
โอ้ไม่ไม่ได้นาการไม่กว่าอยู่
สวิงนะครับ คันนี้ปั้นหมดไป สองพันห้าร้อย บาท
หืม
หนังรุ่นเดียว หนังคนเดียว
สองพันห้าร้อยบาทหรือสองหมื่นห้าพันบาทครับ
เนี่ยไม่ได้
สองพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อครับ
ชุดสีเป็นของเดิมครับทำสีใหม่
ไกลไปนั่นเลยตายมันก็เดือดร้อนนั้นไปเลย
คันนี้ที่เคยลง ในคลิปไปนะครับ
เขา
ยอดวิวดีมากเลย
ไปก็เลี้ยงกันเลย ตอนนี้อยู่ตาตาม
ต่อไปเป็นเม็ดนางพญานะครับ
น้องครับ ผมเอาไปเลยครับ เอ็มหยุดกันเหมือนกัน วันนี้ไม่รู้แต่ว่า หน้าอูเปรับไหล ร้านค้าให้บีบครับ
ต่อไปก็เป็น อาร์ ซี ร้อยครับ อีกคันก็เป็น อาร์ ซี ร้อยครับ
อาร์ ซี ร้อย double นะครับ จอดคู่กัน
ตายต้องคนเลย
ความหล่อเทียบกันไม่ติดเลยนะครับ คนละสไตล์คนละแนวกัน กันหนึ่งแนวสปอร์ต กันหนึ่งแนวซิ่งนะครับ วัยรุ่น ต้องเข้าใจ กันนู้นแต่งแบบเดิมๆนะครับ
คันนี้
รถคนแก่ๆครับ
ดื่มดื่ม
คันนี้ก็เป็น บีทนะครับ
ไม่รู้
ฮอนด้า บีท ร้อยสิบ อาร์ นะครับ นี่ คันนี้ก็เป็น ฮอนด้า บีท ร้อยสิบ อาร์ นะครับ อีกคันคันนี้ก็ กำลังทำอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
รถปั้นนะครับคันนี้
บีท ร้อยสิบ อาร์ นะครับ ทุกคันออกจาก อู่หมู่สามการช่างทั้งหมดนะครับ
มานี่เดี๋ยวดึงอันนู้นเดี๋ยวลงเล็กปนีไม่ใช่แล้ว
คันนี้ก็ จะแต่งเยอะหน่อยครับ
เออว่าปนีของ
เป็นน็อตเลด นักคมนะครับคันนี้ทั้งคันนะครับ
ไม่ไปเอา
น็อตกลึงมือนะครับ ของนักคม
ก็รู้ยังเนี่ยตั้งแต่
อันนี้ก็เรียกอะไรครับจัง
นะครับ
ตัวนี้ครับ
วาล์วหม้อน้ำครับ
ตรงนี้
สายสายหม้อน้ำ
ปลายหม้อน้ำครับ
ไม่ได้มันเจาะระบายเลยไม่รู้
น้ำมัน เดินไปทางไหนครับ
นี่ครับเข้าไปในเครื่องครับ
อ๋อ
จะมีวาล์วน้ำอยู่ครับ
ครับ ระบายความร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระบายความร้อนด้วยน้ำ
อืม วิ่งทางไกลนี่คือแบบ สบายสบายไปเลย
สุดๆนะ
สบายสบาย
ครับ
ยังไม่เสร็จดีครับอันนี้
ยังไม่ได้
มารีวิวด้านในนะครับ โช้คเป็นโช้คของโช้คแกสซี่ ของปลอมแท้ๆออกไม่ใช่ <laughs> ของแท้นะครับ
ของทีมงานลูกตุ้งกาแฟดำ Channel นะครับ
ให้
แมกลี่ไปละ แมกลี่มันทำกันมันเนี่ย
เออเอาจะเป็นกั้นมานั่นเลย
เล่นเกียร์เลย เล่นเกียร์เลย กูไปเอาห้องนู้นว่านั่นได้อยู่
ไอ้นั่นเลยเราที่เราเล่นใน Google Map ในเป็นตีเลยเราที่ว่าไอ้คนตึงเยกเมกลี่มาเหรอ
คันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ
ทำบ้านพี่ที่อ่ะ
อาร์ ซี ร้อย
ไปเละมั้ย
ป้ายแดงหลุดแล้วนะครับ
ปั๊มพีทีเมกลี่อ่ะ
มันก้าวไปไหนก้าวไปทางไปกดรุ้ง
อ่า
เรื่องกับตัวหรอ
ซึ่งมันมันอยู่ติดมันดำไหมหรอ
บอกว่าคนเรียกว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ไปบดรุ้งตื่นอยู่กว่ามือ ไปเลย
เออไปไม่ร้านเมกลี่ว่ากันนั่นแหละไม่ไกลเลยอย่างที่ว่าบางเวฟแต่พอดี
ปื้อนี่ปั๊มออโต้นี่เรา
อันเลย ดุมดุมเยอะมากยี่ว่าจะวิ่งเงี้ยนะดุม
หรือว่าไปบางเวฟไปไม่ไกลอันนี้
ตายแล้วเรา
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ